ให้ท่วมแค่นี้พอนะครับ นะเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้นะครับน้ำส้มสายชูกำลังทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่อยู่ตอนนี้นะ เห็นไหม ดู เขาจะค่อยๆกัดกร่อนนะครับ อยู่ในสารวิตามินต่างๆในเปลือกไข่ของเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับเจอกันอีกแล้วในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆเรื่อง ใบมะกรูดใบมะนาวเป็นลายแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ มันจะส่งผลมาทำให้ยอดมันไม่เดินนะครับ เห็นไหมมันจะชะงักตัว เนาะนะครับสำหรับวิธีการแก้นะครับมันเป็นทั้งวิธีการแก้แล้วก็วิธีการรักษาในตัวนะครับ ไปไปดูกันนะครับเอาเป็นใจความสั้นเลยวัตถุดิบที่เราจะต้องมีวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับเปลือกไข่ เป็นเปลือกไข่ที่จะละเอียดนิดนึงนะนะครับ เราจะสกัดเอาสารที่อยู่ในเปลือกไข่ออกมาเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ น้ำส้มสายชูเนาะ มามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะทำการสกัดให้ดูก่อนนะครับว่า มันพอเวลาเราสกัดมันจะเกิด มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะครับใช้เปลือกไข่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะครับ ก็ใส่สักสักสามช้อนแล้วกัน เติมไปช้อนหนึ่งสี่ช้อนแล้วกัน สูตรนี้สามารถทำแล้วใช้ได้เลยกับทำแล้วก็หมักไปใช้ในวันถัดไปก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ มาเทให้ท่วมเปลือกไข่นะครับพอนะเพื่อนๆรอดูนะครับปฏิกิริยา ตอนที่น้ำส้มสายชูเขาจะไปกัดกร่อนในเปลือกไข่นะมันจะเกิดปฏิกิริยากันขึ้น พอดูนะ เทเข้าไปเลย ให้ท่วมแค่นี้พอนะครับ นะเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้นะครับน้ำส้มสายชูกำลังทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่อยู่ตอนนี้นะ เห็นไหม ดู เขาจะค่อยๆกัดกร่อนนะครับอยู่ในสารวิตามินต่างๆในเปลือกไข่ของเรานะครับ นี่เห็นไหม เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าเขาจะยุบตัวลง เขาก็จะเกิดอาการอย่างนี้สักพักหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เขากัดกร่อนออกดีๆก่อน เห็นไหม เขาก็ค่อยๆกัดกัดปล่อยกัดปล่อยกัดละลายเปลือกไข่นะครับ นี่ นะอ่ะนะครับหรืออีกวิธีหนึ่ง พอเปลือกไข่เขาเริ่มอ่าจะไม่มีการปฏิกิริยาใดแล้วใช่ไหมต่อไปก็ทำการเทใส่นะครับเราจะเตรียมการละลาย เอาน้ำนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยแหละละลาย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ใช้แล้วเนี่ย ต่อไปนะครับเราจะใช้ เดี๋ยวล้างแก้วแป๊บนึง เราจะใช้ ตัวน้ำหมักของเรานะน้ำส้มสายชูกับเปลือกไข่นะครับอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อน้ำอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตรนะ ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปเติมสไลด์เข้าไปนิดหน่อย เป็นเป็นตัวหัวเชื้อนะ สูตรนี้แรงนะครับ แล้วก็ได้ผลดีมากๆ ทำง่ายมากๆต่อไปเราก็กรองใส่กับกระป๋องสเปรย์ของเราได้เลย ทำการกรองไปเลยนะครับ นี่ใส่ผ้าขาวบางกรอง เพื่อป้องกันเศษอุดตันหัวฉีดของเรา น้ำเพียงหนึ่งลิตรพอนะ เนี่ยเท่านี้ครับ ไปต่อไปเราก็ไปฉีดพ่นกันนะครับ ป้องกันพวกหนอนชอนใบ ได้ดีมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังช่วยในการป้องกันพวกมดแมลงขึ้นขึ้นต้นมะนาวต้นมะกรูดของเราได้ด้วยนะครับเนี่ยมะกรูดมะนาวใครมีอาการเป็นแบบนี้นะครับทำการฉีดพ่นไปเลย ฉีดทุกๆสามวันนะ สามวันสี่วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดให้ทั่ว เนี่ยนะครับเพียงเท่านี้นะครับพวกหนอนพวกหนอนชอนใบพวกแมลงพวกมดนะครับจะไม่มีการขึ้นมาบนสวนของเราอีกต่อไปเนาะ แล้วยังอีกอย่างหนึ่งมันยังช่วยป้องกันพวก เอ้ยมันยังช่วยตัวตัววิตามินในเปลือกไข่นะ มันจะช่วยในการกระตุ้นการแตกยอดของมะนาวมะกรูดของเราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นมะกรูดต้นนี้นะผมก็ฉีดประจำนะครับ ฉีดตลอดเข้าสวนเวลาทำน้ำยาตัวนี้ขึ้นมาก็มาฉีด มะกรูด ต้นนี้ประจำนะครับ นี่ ประโยชน์เยอะมากๆนะครับเปลือกไข่กับน้ำส้มสายชูเนี่ยลองทำกันดูนะ อ๋อนะครับวันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับเป็นวิธีการในการสกัดเอาวิตามินเอาสารอาหารต่างๆจากเปลือกไข่นะครับ เออยังพวกกะเพราที่มันเป็นใบหงิกใบงอนะครับ เกิดจากหนอนแมลงสามารถฉีดได้เหมือนกัน เนี่ยฉีดปกคลุมไปเลย ให้ทั่วสวนเลย มันเป็นยาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันสามารถป้องกันได้นะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาเป็นคนเดียวกันนะครับกับวิธีการป้องกันพวก หนอนชอนใบนะครับที่ที่ขึ้นมาบนต้นมะนาวต้นมะกรูดของเรานะครับ รับรองเลยว่าวิธีการเนี้ยดีพอดีดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ แชร์ให้กับพี่น้องเรานะครับที่ทำเกษตรอยู่จะได้พี่น้องเราจะได้รู้ด้วยว่าวิธีการทำทำไม่ยากเนาะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้เนาะว่าผมจะมานำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหน วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ